โดนดิโหยแม็กหมดอีกแม่งเอ้ย เรียบร้อย แม็กหมดเจ้า ไอ้นิ่งๆไว้หนุ่มนิ่งๆไว้เข้าหัว
My God, just stay down!
โอ้ยได้สองได้สอง หมดแล้วแม็กอะ เรียงกิฟ มีแทงแมง สั่นปืนกระแทกก็โอ้เอา
เพื่อ
แทงกูทีเดียวตายเนี่ยวันนี้แม่งเออ ไปเพื่อน ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
You should be honored it was me.
ตัวโผล่อะ เฮ้ยไม่โดน
Follow the light.
ไม่โดนละ
Got one. See that shot? I've got to reload.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว จริง
ยิงมันเพื่อนยิงมันแล้ว
ไปครับไปครับ จริง ไหลเลยตัวไหลเลย ไม่ทันแม่งเอ้ย เฮ้ย นี่ โอ้ไม่โดน
เอ้า ใครยิงกูวะเฮีย
เกิดใหม่อีกแล้ว เข้าบ้านนี้ก่อน โอ้โหโอ้โหแม่งจริงๆไล่หลังมันเลยไล่หลังมันเลย เฮ้ย นึกว่าใครเปิดประตูเพื่อนนี่ ไม่โดน จอยมันเป็นยังไงวะเนี่ย นี่ก็ไม่โดนเอ้า โดนทักทีเออ เพื่อนนอกต่าง เอ้าโหโดนอะไรยิงไม่ได้ แม่ง เต็มอะ มันหลบอยู่หลังคุณใหญ่มันหลบอยู่หลังคุณใหญ่ เอาเพื่อนยิงแล้ว ปืนใหญ่ลงตรงหน้าเลย ไม่โดนอ่ะ <laughs> แบบนี้ ไม่โดน บนหลังคาเฮ้ย
Just die already.
เราต้องวิ่งไปดักยิงตรงมุมตึกก่อน เฮ้ย เออโดนปะตีโดนโดน อืม ไม่โดนเอ้ย โดนมาโดนโดนล้มล้มล้ม ไม่โดนจริงอะเนี่ยไหน วิ่งหลบทันละ คนนู้นนะเออโดน อู้มาเป็นพรวนเลย โอ้โหแบงค์หมดอีก
Come on! Yeah!
ล้มซ้ำอีก
Go to hell!
ไปได้อย่างวะเนี่ย อู้ไฟไฟไฟ ลงไปดูดิ โอ้โหเชี่ยแม่งเป็นดงเลยแม่งเอ้ยเออ เรียบร้อย เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ไปไฟเผาอีกตบไฟก่อนตบไฟ เราเดี๋ยวยังไง ยังไงดี อ้าว ไอ้เชี่ยนี่มันคนละฝั่งเหรอวะน่ะ เฮ้ยเอ้า โอ้โห
เชี่ย
แม่งเยอะจัดจัด เฮ้ยเพื่อนโดนใครยิงวะนะ อ้าวอืม ยืนมา ยืนมา โอ้ยแทง แม่งเอ้ยพวกยิงหลัง วิ่งไกลเลยกันเนี่ย
Let's go!
อืมหืม
มองไม่เห็นก็ยิงสุ่มๆไปก่อนแล้วกัน แหมเอ้ย
All right! That's forward! Forward!
ไหนดูที่ข้างในมันมีใครอีกไหมเนี่ย ปาระเบิดไปหนึ่งลูก หลบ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  วิ่งเหอะ ประตูปิดประตู ปิดประตูสิ จะปีนขึ้นไปทำไมล่ะ เอ๊ะพวกเราหมดแล้วมั้งนะ พวกเราหมดแล้วป่ะ ส่องดูดิ เอาเฮ้ย
I need cover! Reloading!
ได้ได้ได้ เฮ้ย โอ้โหแม็กหมด ซ่อม อืมเรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย สนอยู่อือ
ไอ้เชี่ย
โอ้โห
เฮียแล้วกูจะขับไปยังไงวะเนี่ย โอ้ยเฮีย โอ้โห สัตว์
ลงก่อนดิ โอ้โหแม่งมีลูกโม่ เดี๋ยวซ่อมได้มันซ่อมได้ไหมวะเนี่ย เนี่ยเข้ารถเฉย ไปแล้ว ถือประแจวิ่งแม่งใส่เลยรถถัง โดนเหยียบ มุมนี้แหละเห็นดีจังเลย อุ้ยไม่โดน เฮ้ยเข้าหัวไปดิ อีกหนึ่ง
You're done!
นี่ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่เห็น เอ้าไม่โดน
โอ้โห
เฮ้ยอืม
เพื่อนถอยถอย
เฮ้ยไม่โดนเลย จอยมันยิงยากแท้ เฮ้ยโดนไปดิทำไมโดนวะ ล้มล้มแล้วซ้ำมันต้องซ้ำ
Plenty more where that came from.
โดนโดน โดนอีกทีโอ้โห
Finally!
อยู่นิ่งๆดีป่ะ
โอ้ยเฮียเพื่อน
ไม่โดนติดไหลแม่งเอ้ย โอ้โหเป็นดงเลย
Jesus Christ, he took his time.
ยิง ไอ้แม็กช้าเดี๋ยวดีกว่า มันจะเสียงรถถังหรือเปล่านะ
มอบเพื่อนมอบ
ไปแล้วขับลงไปแล้ว จอยมันยิงยากจริงๆเลยยังไม่ชินนะ
จะไม่โดนเฮีย เออกระสุนหมด
I'm coming for you! Payday! You can serve your country in hell!
หนึ่งตัว เออหนึ่งตัวเฮ้ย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  ยังไงเออหนึ่งตัว
Ah, you goddamn rat!
เอาเข้าหัวไปดิ โอ้โหมันยิงผมมันยิงผมอย่างเลย ไม่ทัน ยึดไม่ทันเลยสองป้อมนะโอ้ เพื่อน